สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาเลาะนะคะ คลิปนี้คุณยายมาอัดคลิปชุดแนะนำแม่พันธุ์บอนสีของคุณยายชุดที่สามนะคะ มีต้นอะไรมั่งเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือคุณหญิงนะคะ คุณหญิง แต่เมื่อคลิปที่แล้วคุณยายไปเปิดตะกร้าที่คุณยายเลี้ยงเขาไว้ในในตะกร้าแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมเขาไว้แล้วคุณยายไว้ในที่แดดร้อย ปรากฏว่าคุณหญิงเขาติดป้ายมาแล้วค่ะเนี่ย เขาติดป้ายมาจะเป็นเจ้าสาวแล้วดู นี่ค่ะ ดูหลอดใหม่ หลอดใหม่เขาก็ป้ายมาเลยนะคะเนี่ย คุณหญิงน่าจะเป็นเจ้าสาวแล้วนะคะนี่ถ้าเป็นติดป้ายมาแบบนี้เขาจะมีชื่อว่าเจ้าสาว ถ้าคุณหญิงเขาจะไม่ป้ายค่ะ เขาหน้าเขาจะออกชมพูหวานๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาป้ายเขาก็จะกลายเป็นเจ้าสาวเลย อันนี้คือเจ้าสาวค่ะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์ของคุณยายนะคะ ที่คุณยายเลี้ยงไว้ เพื่อจะผ่าหัวทำจำนวนแบ่งปันท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ถ้าชอบก็รอคุณยายก่อนนะคะ รอคุณยายเลี้ยงให้เขาถึงเวลาที่จะผ่าหัวทำจำนวนได้ นี่ค่ะ เจ้าสาวเนี่ยค่ะ เจ้าสาวเขาจะป้ายแดงๆอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคุณหญิงเขาจะไม่ป้าย แต่ตอนนี้เขาติดป้ายมาแล้ว หลอดใหม่เขาก็ติดชมพูมาแล้วนะคะ เขากลายเป็นเจ้าสาวแล้วนะจ๊ะ อันนี้อักษรสวรรค์ แม่พันธุ์ของคุณยาย แต่คุณยายเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เขาจะโตช้าหน่อยเพราะเขามีหลายต้น ก็เหมือนว่ากระถางหนึ่งเขาอยู่หลายต้น เขาก็จะแย่งอาหารกันกิน แต่ก็เป็นทรงกอเขาก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ถ้าเขาโตนี่ เขาจะเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ นี่อักษรสวรรค์ คุณยายจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วตัวนี้เจ้าปอแก้ว หน้าหวานๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวเขาก็จะป้ายชัดกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เขายังหน้าหวานอยู่เลย คุณยายก็จะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์นะคะ เจ้าปอแก้ว ตัวนี้แม่พันธุ์ชุดที่สามของคุณยาย คือนางมณีวาสนา ที่อาทิตย์ก่อนคุณยายมาเปลี่ยน ทำคลิปเปลี่ยนน้ำบอนสีให้เขาเนี่ย นางมณีวาสนา นี่เขาจะป้ายเขียว ป้ายเหลืองนี่ ใบใหม่ของเขานะคะ ที่พุ่ม แทงออกมาเนี่ย ป้ายเหลืองสวยเลย เนี่ยมนานางมณีวาสนา เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้หน่อย เดี๋ยวคุณยายก็จะเอาออกมาจากนอกกล่องแล้ว กล่องที่คุณยายอบเขาไว้ เพื่อเขาจะได้สร้างหัว เขาจะได้มีหัว แล้วก็ คุณยายจะได้มีหัวมาผ่า ทำจำนวนแบ่งปัน อันนี้ สาวนครชัยศรี คลิปเมื่อวานคุณยายก็ออกมาเปลี่ยนกระถางให้น้องเขา เพราะน้องเขารู้สึกจะโตแล้ว สาวนครชัยศรี นี่หน้าเหลืองหน้าชมพูเลย นี่คุณยายก็จะเลี้ยง ให้เขาโตๆ แล้วค่อยเอาออกมาจาก กระป๋องที่คุณยายอบเขาไว้ เขาจะได้สร้างหัว นี่ค่ะ แม่พันธุ์ชุดที่สามของคุณยาย ชุดที่สองเมื่อกี้คุณยายเอามา ให้ท่านผู้ชมชมไม่กี่ต้น เพราะว่าพอดี หลานจอม ซน ง่วงนอนคุณยายก็ เอามาถ่าย ให้ชมได้ไม่กี่ต้น ตอนนี้เขาหลับปุ๋ยไปละ คุณยายก็เลยแอบมาเอาต้นแม่พันธุ์ที่อยู่ใน กระโจมในกล่องของคุณยายออกมาให้ท่านผู้ชม ที่ชอบในบอนสีมาชมกันนะคะ ถ้าสนใจ กดติดตามช่องคุณยายขาเลาะด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคุณยายนะคะ แล้วคุณยายจะ หาบอนสี ตัวใหม่ๆมาถ่าย ให้ท่านผู้ชมที่ชอบบอนสีได้ชมกันนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรแผง แต่เขาจะเขียว ติดเขียวมาก คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปกับ บอนสี เจ้าสาวป้ายสวยๆนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ คลิปชุดแนะนำแม่พันธุ์ชุดที่สามของคุณยายก็ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ